จากคดีการสังหารนายเอกยุทธ์พันตำรวจเอกนักธุรกิจชื่อดังที่ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาไป
เอาละครับก็ ผม ในรายการ Boom Gamertv นะครับก็
เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
จะมาสอน
ให้จำคุกตลอดชีวิตนายสันติภาพเพ็งด้วงคนขับรถของนายเอกยุทธ์และนายสิทธิพงษ์เทียมพิสารในความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนและร่วมกันชิงทรัพย์
root freedom กันนะครับอ่า พอผม root ไปแล้ว อ่า จะมาสอน root กัน เดี๋ยว freedom อ่ะ ก็ให้คุณไปโหลดเจ้า
ส่วนจำเลยที่เหลืออีกสี่คนที่กระทำความผิดฐานร่วมกันซ่อนเร้นอำพรางศพและร่วมกันรับของโจร
kingroot นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ แล้วก็ freedom
ที่ศาลพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตในรายนั้นนะครับ
โหลดที่เป็นแบบมันต้อง root เท่านั้น แล้วก็ไอ้ตัวที่ผมอ่านเนี่ยอะไรนะ
วันนี้ศาลอุทธรณ์ได้มีคำพิพากษาในคดีนี้
นะครับให้คุณ
โดยศาลเห็นว่าการสังหารนายเอกยุทธ์ในขณะพยายามจะหลบหนีเป็นเหตุที่เกิดขึ้นปัจจุบันทันด่วนไม่ใช่การฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนตามที่ศาลชั้นต้นพิพากษา
ไปโหลด kingroot มาครับจะทิ้งลิงก์ kingroot ไว้นะครับ จะสอนโหลดนะฮะนี่พิมพ์เข้าไปที่ Google นะครับ อ่า และให้คุณพิมพ์คำว่า
จึงให้แก้สมควรกฎหมาย
เดี๋ยว
ส่วนโทษจำคุกพิพากษายืนตามศาลชั้นต้น
เออ เนี่ย
ส่วนที่จ่าสิบเอกอิทธิพลและนางจิตอำไพเพ็งด้วงบิดามารดาของนายสันติภาพยื่นอุทธรณ์ว่าเงินจำนวนกว่า สองล้านบาทที่รับฝากจากนายสันติภาพนั้น
kingroot
เป็นเงินที่ได้มาจากการเล่นพนันศาลเห็นว่าจำเลยไม่มีหลักฐานมายืนยันคำกล่าวอ้าง
นี่ครับ สี่จุดห้าจุดศูนย์สำหรับ Android นะครับ และให้คุณ
และเชื่อว่าเป็นเงินที่ได้จากการชิงทรัพย์นายเอกยุทธ์ที่ศาลชั้นต้นพิพากษาให้จำคุกจำเลยทั้งสองคนละหนึ่งปีสี่เดือนฐานร่วมกันรับของโจร
กดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับอันแรกสุดเลย นะอ่ะ เดี๋ยว สำหรับ Android อยู่ไหนเนี่ย
ศาลอุทธรณ์เห็นชอบด้วยพิพากษายืนเช่นกันครับ
หนึ่งอะหาก่อนนะครับสำหรับ Android
ต่อกันที่อีกคดีหนึ่งนะคะศาลอุทธรณ์พิพากษาแค่จำคุกสามสิบสาม
นะครับอ่า
ปี สี่เดือนค่ะสี่วัยรุ่นที่ร่วมกันวางระเบิดริมถนนรามคำแหงนะคะ
ไหนวะ นี่ก่อน
ซึ่งเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญคนกรุงเทพเมื่อปี
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ถ้าเผื่อมันใช่จริง
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมานะครับ
อ่าจริงด้วย
เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ควบคุมตัวนายอับคำสะอาดนายเอเซปราปอนายคัมภีร์ลาเตะและนายรอเฮงบาเยไปยังศาลอาญาเพื่อฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์จากกรณีที่วันที่ยี่สิบหก
อันนี้ครับก็ ให้คุณครับไป มันจะ เอ่ออะไรนะ ไม่ใช่อ่ะ เดี๋ยว คนละลิงก์นะนะ
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำเลยทั้งสี่ได้ร่วมกันประกอบวัตถุระเบิดแสวงเครื่อง
หนึ่งครับ
และนำไปวางไว้บริเวณที่ทิ้งขยะหน้าร้านเสริมสวยออกัสซอยรามคำแหง
หายากจังเลยเนี่ย
สี่สิบเก้าทับหนึ่ง
เนี่ย
แขวงหัวหมากเขตบางกะปิจนทำให้เกิดระเบิดขึ้น
kingroot คนละอันและคนละอันและ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บเจ็ดคนนะคะซึ่งร้านค้าแผงลอยบริเวณนั้นได้รับความเสียหายคดีนี้ศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตจำเลยทั้งสี่คนค่ะแต่คำให้การเป็นประโยชน์ลดโทษให้หนึ่งในสามเหลือจำคุก
สี่จุดแปดจุดสองกรัมโอ้โห แป๊บหนึ่งครับ อ่า
หกสิบหก ปี แปด เดือนแต่เมื่อรวมโทษทุกกระทงตามกฎหมายแล้วให้จำคุกจำเลยทั้งสี่คนคนละ
kingroot สี่จุดห้าจุดศูนย์สำหรับ Android อยู่ไหนเนี่ย
ห้าสิบปี
เดี๋ยวลองอันกดมั่วไปเลย
ขณะที่ศาลอุทธรณ์ตรวจสำนวนแล้วเห็นว่าคดีนี้จำเลยให้การรับสารภาพโดยสมัครใจ
อ่ะก็มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
และนำไปที่เกิดเหตุพยายามฆาตกรรมของโจทก์เป็นลำดับขั้นตอนเชื่อมโยงกันว่าจำเลยร่วมกันกระทำความผิดพิพากษาแก้ให้ลงโทษลดหนักที่สุดคือจำคุกตลอดชีวิตแต่คำให้การเป็นประโยชน์เห็นว่านะคะ
แล้วก็รอมันนะครับแล้วมันก็จะโหลดเองครับ เห็นไหมครับ แป๊บเดียวง่ายจิ๊บเลย เอา ก็รอมันนะครับอ่า
คนละสามสิบสาม ปี สี่ เดือนค่ะ
ตัดคลิปไม่ได้ด้วยก็โหลดเร็วนิดนึงค่ะ
นักศึกษาอาชีวะที่ก่อเหตุยิงถล่มคู่อริที่นั่งในรถโรงเรียนชายหญิงสนามหนึ่งใกล้โรงเรียนแห่งนี้นั้นเป็นคู่อริและสองวัน
อันนี้ ฟรีของผมอะ ให้คุณโหลดมานะครับแต่ว่าผมโหลดไปแล้วนะฮะ
ได้รับบาดเจ็บไปสี่คนนั้น
อ๋อ ลบออกครับเพราะว่าผมโหลดไปแล้ว
ได้เข้ามอบตัว แล้วนะครับ
ค่ะซึ่งก็รับสารภาพนะคะว่าที่ทำไปเพราะว่าบันดาลโทสะที่ถูกท้าทายค่ะติดตามคดีนี้จากรายงานค่ะ
นะฮะ ถ้าคุณโหลดเสร็จนะ คุณลบอันนี้ก่อนเยอะมากเลย ไป นะครับให้คุณเข้าไปที่ kingroot กันนะครับ
ตำรวจควบคุมตัวนายณัฐพงษ์สัง
ทองงามอายุ ยี่สิบปีและนายพัชวัฒน์สันมาอายุยี่สิบปีนักศึกษาปวชชั้นปีที่สองวิทยาลัยอาชีวะแห่งหนึ่งย่านมีนบุรีไปแถลงข่าว
แล้วคุณครับกด root ตรงนั้นตรงมงกุฎเนี่ยกด root เลยกดนะครับ นี่ครับที่ผม root นะครับอ่า ผมต้อง
หลังมารดาและยายพาไปมอบตัวกับตำรวจ
root ใหม่
พร้อมกับอาวุธปืนเสื้อผ้าและรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในวันเกิดเหตุ
มัน root ไม่ได้เลย นะครับ
ใช้อาวุธปืนยิงขึ้นไปบนรถเมล์สาย
เข้าดูของเรานะครับว่า
หนึ่งสามหนึ่ง ที่ขับผ่านปากซอยศรีหมานุทิศ
นี่ครับผม root ไปซ้อนสองอันนะครับ
สิบแปดเขตมีนบุรีทำให้นักเรียนโรงเรียนคู่อริและชาวบ้านถูกลูกหลงได้รับบาดเจ็บสี่
อ่า ผม root ไปเรียบร้อยแล้ว ผม root ไปเรียบร้อยแล้ว
คน
อ่ะ
เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา
นะครับอ่ะ นี่คุณครับ กด
ระหว่างแถลงข่าวผู้ต้องหาทั้งสองคนได้สำนึกผิดและได้ก้มลงกราบมารดาและยายเพื่อขอขมาที่ทำให้เดือดร้อนเพราะอาจถูกดำเนินคดีไปด้วยฐานปล่อยปละละเลยไม่ดูแลบุตรหลานให้ไปก่อเหตุ
กดตรง root นี่แหละครับเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย อ่า นะครับ แต่ของผมกด root ไปแล้วนะครับ ให้กดตรงนี้ครับและ ให้คุณครับเข้าไปที่ root เอ่อ and and อะไรกดเข้าไปครับ และคุณครับกดเข้าไปที่ตรงนี้เลยครับ เนี่ย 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 อันนี้ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกดเดี๋ยวผมขี้เกียจโหลดมา root ใหม่ฮะ
ท่านนายกรัฐมนตรีได้ได้ประกาศไว้นะครับ เบื้องต้นก็คือพ่อแม่ผู้ปกครอง
ตัว R E M O V root เอ่ออะไรเนี่ย
คนที่อยู่ใกล้ชิดพี่ป้าน้าอาถ้าพ่อแม่ไม่ อยู่กับยายอยู่พี่ป้าน้าอาทั้งหมดเนี่ยนะครับจะต้องถูกหมายเรียก
นะครับ ใน เพราะว่าผมรู้แล้วนะครับ ก็
มาสอบปากคำว่าในระหว่างการอยู่
สำหรับแค่นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีครับ
กินกับลูกกับหลานเนี่ย
เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ freedom กับ
มี เห็นพฤติกรรมอะไรต่างๆอะไรบ้างนะครับซึ่งแม้ว่าเราเข้าใจดีว่าคนเป็น
kingroot นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีครับ
พี่ป้าน้าอาเนี่ยจะรักลูกรักหลานแต่ว่าถ้าเห็นแก่ประโยชน์